ครับ
ครับผมเชฟเงาะครับ
ผมเด็กชายอ้นครับมื้อนี้มาหาเพิ่นเชฟเงาะมาเฮ็ดอาหารเพิ่นเพิ่นชวนหลายรอบแล้วแหละก็เป็นตากล้องให้เพิ่นมื้อนี้ก็เลยเข้ามากับเพิ่น มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังเชฟ
ผัดจังโก้
ผัดจังโก้ผัดจังโก้นี่ที่มีในแถบหนองคายเฮานี่เด้
แม่นบ่
แถบลุ่มโขงเลยครับแม่นอีหลีครับส่วนมากได้สูตรไปจากพี่แหละหนองคายนี่แหละแต่ก่อนก็ที่กินในวงเหล้าเนาะครับเป็นกับแกล้มชั้นเลิศเด้เฮ็ดเนื้อเอาเนื้อมาเฮ็ดคักมาจากเดี๋ยวให้เชฟเงาะเฮ็ดก็เนาะตำก่อนตำเครื่อง นะครับเครื่องเบื้องตำเนี่ย เอาพวกนี้แหละไปตำ
บ่ต้องปอกเนาะกระเทียมนี่มันบาบ
กระเทียมมาปอกกระเทียมเนี่ย
พริก
พริก แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้
ตำ ข้อมันมาดนี่แหละเขาเอิ้น ตำโคโลเคเล่นี่บ่เชฟ
แม่น
ตำคักมาดิ ครับวันนี้เชฟเงาะตำละมาเบิ่งครับนี่ พ่อหยาบๆโคโลเคเล่แหละมันเอาที่เราให้กินกันนี่แหละครับ แล้วก็เอาพอเชฟวันนี้ ตั้งกระทะนะครับน้ำมันก็เริ่ม เดือดพอแล้วหน่อยนึง ไฟต้องแห้งนะครับผัดจังโก้นี่ ต้องแห้งๆเนี่ยเอาเชฟจัดลงไป ครับครับ จักควันจักอย่างเข้าตาเบิดบาดอีก มื้อนี้มานอกสถานที่มามื้อนี้
แม่นครับ
โอ้ในการครับพัดเลย พัดคักๆให้มันหอมเรื่องหอมหมดเลย คนอีสานหรือคนทางหนองคายเขานี่ที่คุ้นเคยกันดีครับผัดจังโก้ขึ้นมาเชฟ
แม่นครับ
เจ้าพ่อเจ้าแรกอยู่ไหนผัดจังโก้นี่
กินเราเป็นเทื่อแรกกันพ่อรถ
แม่นหัว
แม่นครับ
โอ้ยกับแก้มดีเนาะเนาะ
แม่นครับ
ไปวงไหนกับพ่อนะใช่ป่ะ
ไปกินกับรุ่นพี่รุ่นหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้กิน
เข้ากับมาก เนี่ย แซ่บได้แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่มันกินกับข้าวได้พร้อมเนาะเอาไว้รุ่นเนี่ยครับกับมีน้ำอมฤตคือว่าแต่ว่า
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดกินเองครับมื้อนี้
ที่ละกับบัดนี้พอได้ที่แล้วครับนี่ได้ที่ละ
เอาหยังบัดนี้
เอาเนื้อมาใส่
เนื้อ
เจ็บ
เนื้องัวนะครับเนี่ย
คักๆ เนื้องัวนี่ได้มาจากเขียงสดๆเลย โอ้เบิ่งคุณน่ะ พัดไปเยอะมืดเลยครับ ล้วนน้ำมัน พูดจังหนึ่งว่า พอให้มันสุกดีบ่สุกดีแหละ
เพิ่ม
มีอันเพิ่ม โอ้ในการหอมมากเข้มก็เลย นี่ครับเพิ่มเนี่ยละ พอเพิ่มเนี่ยสุกเนี่ยบ่สุกเนี่ยนะแล้วก็มานะครับ
ใส่หยังต่อบัดนี้
ขี้เพี้ยขี้เพี้ย
เพี้ยนี่อู้ไว้แล้ว
อู้ไปแล้วอู้ไปแล้วอู้ไปแล้วคนสงสัยอู้คือหยังเพราะว่าต้มแน่นะครับต้มไปแล้ว เพื่อบ่เสียเวลาเขาเนาะ เขากับมาพัดนี่ดิ ครับ มันก็เป็นจะแซ่บขึ้นมาได้บัดนี้พุ่นอ่ะโอ้เตรียมซ้อนแล้วบอกโอ้ยที่ไปตักแล้วนะโอ้ยผมแม่แต่ว่าเขาได้ปรุงครับ
ยังไม่ได้ซิม
ก็ทิ้งไว้จักหน่อยก่อนเห็นมันเข่าเนื้อก่อนนะครับเนื้อ ไฟถ้าใส่เตาแก๊สก็ ไฟแห้งสุดพุ่นแหละอันนี้เขาใส่เตาถ่านเขาความหอมพร้อม ผู้เฒ่าโบราณมันก็ใส่ครับเอาเตาถ่านเอากินถ่านกินไม้เนี่ยมันท่านหอมเป็นน้ำกันอีก สดทดซ่อนกุดพุ่นนะทั้งคนนะดูดเอาสั่นเนาะ
มันเป็นยังไงซ่อนกู
โอ้ยเบี้ยรับเนาะแซ่บหลาย แล้วครับได้ที่ก็ให้เชฟเงาะปรุงบาทนี้
ปรุงครับ
ปรุงมานี่หลายคนมาที่ปรุงจังไหนมาท่านเอาแต่มักคือผัดกะเพรามันก็ได้ครับใส่เกลือครับลงไป เกลือ
ยังไง
แล้วแต่เขาหมักนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลา นี่ลงไปคือผัดกะเพราคือผัดอย่างเนี้ย ใส่ชูรสนะครับ ตึกลงไปจังหน่อยนะครับชูรส ผมนี่ก็กินลายมาแล้วโดนแล้วครับผมก็จิบยั้งละ <laughs> นี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ตามผู้เฒ่าเพื่อนว่าแหละโบราณเพื่อนว่าไปท่าน เข้ากับพัดนะครับพัดจังบึดนะครับเนี่ย บัดนี้ หลายคนว่าห้วยใส่แต่แนวเค็มๆให้เฮ็ดจังไหนมาท่านมันสิบโจโรยอยู่บ่ท่านน้ำตาลกับตัดหน่อยนึง บางคนบางคนในวงเราเพิ่นใส่นั่นนะครับ เดี๋ยวต้อง
เข้าแล้ววะ
สูตรแล้วเศร้ากันคุยกันแล้วบ่ ฮะมานี่ ครับใส่น้ำตาลมานี่ ใส่พอตัดจังหน่อยแหละไม่ต้องใส่หลาย บางคนมันก็ใส่ นั่นนะครับซอสหอยน้ำเพื่อให้น้ำมันเข้มข้นอยู่บ่ครับน้ำมันเข้มข้นบ่ได้นี่ แล้วแต่คนหมักแต่ว่าเป็นจังไดเชฟเดือดออกๆละ
ขั้นตอนสุดท้ายเอาแล้ว
เอาเลยเนาะ ใส่ยังหัน
ต้นหอมผักซีครับต้นหอมผักซี
ตาม หอมผักชี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเนี่ยปิดถาดแล้ว
เพิ่มความหอม สุดท้าย
ปึ๊บนู่นแล้วมานี่นะ ยัวจังหน่อยใบมะกรูดนี่แก่เท่าไหร่แห้งหอมเพิ่นว่า ถ้าอ่อนนี่ก็ใช้ได้คือกันครับถ้าบ้านไหนบ่มีหมากอันแก่ใบแก่ก็ได้ พัดแล้ววันนี้เอ้าเซฟ ให้เพิ่นชิมกันนะแซ่บบ่คือ เฮ็ดกับข้าวบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับมาหาเซียนเงาะเพิ่นก็ได้น้ำเพิ่นนี่แหละ
โอ้
ในการได้บ่
ครับครับครับ
โอ้ในการแล้วบัดนี้เอ้าตักเส้นพระธาตุเนาะหน่อยเนาะ โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะเซฟเนาะ
เบิดนี่แหละ
โอ้ในการนี่เลยนี่ครับจังโก้ ร้านอันเข้าไปกินน้ำร้านอาหารแล้วบอกเพิ่นจะใส่บะเขือใส่อย่างไรเนาะแล้วแต่สูตรหมักแต่ว่าสูตรจังที่แหละว่าแถวบ้านนี่เขากินกัน มีใบมะกรูดมีอย่างใส่ตำตะไคร้พริกใส่แซ่บคักโอ้เป็นไรเซ่บวะ
สุดยอดเบิดอยู่ไหนล่ะ ความแซ่บนะ
ครับ นี่คือผัดจังโก้สูตรเซฟเงาะครับผมเด็กไซอ้นนะครับผัดน้ำกัน มาวันนี้มาหากัน <laughs> เป็นอะไรต่อวันนี้ ไปกินด้วยเอา
กินให้แล้ว
กินแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด
ครับตะไคร้น้ำ
subscribe subscribe ช่องน้องใหม่ เพิ่นเฮ็ดกับเพิ่นเซฟเงาะเพิ่นเฮ็ดไหลอันนั้นแหละ แล้วคนถามมาโอ้ยลืมบอกเป็นอย่างคือบ่ใส่หน้ากากแน่เพราะว่าเตรียมมาอยู่ครับอันนี้ก็เขาอยู่ร่วมกันมาตลอดเนาะบ่ค่อยได้ออกไปไสมีแต่บ้านผมกับเพิ่นนี่แหละมาหากันเอาฝากกดติดตามด้วยครับเด้ออันนี้ครับ
แม่นครับ
ผัดจังโก้สูตร เชฟเงาะนี่ไปแล้วครับ
เชฟเงาะ